สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์วันต่างๆ วันนี้เป็นคิวของวันอังคารนะครับ ว่าการงานการเงินความรักของคนวันอังคารประจำ ของเดือนมกราคม 2562 นี้ปักหลัง ตั้งแต่กลางเดือนจนถึงปลายเดือนนะครับ ของเดือนมกราคมจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันเลยนะครับ ไพ่ใบแรกของคนวันอังคารนะครับ พระศุกร์กับ พระมฤตยูครับ ไพ่ใบที่สองนะครับ จันทร์กับพฤหัสครับ ไพ่ใบที่สามนะครับ ของการงานของคนวันอังคารคือ จันทร์กับพุธครับ การงานของคุณในช่วงเดือนมกราคมปักหลังนี้ ดาวศุกร์คือโภคสมบัตินะครับ เป็นรูปหีบสมบัตินี้กับมฤตยูคือ วงกลมๆนี้นะครับ คือ หมายถึงว่าการงานของคุณอาจจะมี ภาระทางหนี้สินเกี่ยวกับการงานของคุณประเภทของ ธุรกิจนะครับ ถ้าเผื่อใครทำงานธุรกิจก็อาจจะมีเรื่องของต้นทุนที่ ยังหาอะไร เขาเรียกว่า หาทางยังไม่ออกนะครับเรื่องการงานอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ การต่อยอดทางธุรกิจหรือการกู้หนี้ยืมสิน ยังไม่ได้หรืออาจจะมีการหมุนเวียนเงินนะครับ เป็นหนี้เป็นสินเป็น เกี่ยวกับการกู้ก็ได้นะครับ ที่จะเอามา ทำการงานหรือเขาเรียกว่าขาดสภาพคล่องก็ได้นะครับ ในทางการงานของคนวันอังคารเนี่ยคือยัง ต้องระมัดระวังนะครับ เรามาดูไพ่ใบที่สองนะครับ ได้ จันทร์กับพฤหัสนะครับ อันนี้เป็น คู่ ทั้งดีและเสียนะครับ มีสองด้าน คู่ ที่ดีนะครับ มันเป็นคู่ธาตุครับ ทางทักษะก็คือธาตุดิน มันมีความมั่นคง ความเป็นปึกแผ่น สังเกตด้วยว่าเหมือนเป็น ศาสนสถานเนี่ย เหมือนกับเป็นหลักฐานบ้านช่องนะครับ ที่มีความมั่นคงอยู่แล้วล่ะ การงานของคุณ แต่มันมีดอกบัวที่เหี่ยวเฉาหรือร่วงโรยนะครับ ก็คือนี่คือจันทร์นะครับ หมายถึงผู้หญิงเนี่ย มันหมายถึงว่าอาจจะมีความ ทุกข์อยู่ในใจเกี่ยวกับ สถานที่ในการทำงานหรือ การงานอาจจะมีความมั่นคงอยู่แหละ แต่ว่าอาจจะมีความทุกข์ในด้านของเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตัวนี้ หนี้สินต่างๆที่มากระทบในแค่เฉพาะอาจจะเป็นช่วงเดือนนี้ก็ได้นะครับอาจจะทำให้รู้สึกว่า เงินขาดสภาพคล่องไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้อาจจะต้องมีความคิดมากมีความเครียดวิตกกังวลมีความ ขุ่นข้องหมองใจอะไรอย่างเงี้ยครับเกี่ยวกับพวกของเรื่องของการเงินก็เป็นไปได้ นะครับแต่มันจะมาสัมพันธ์กับการงานนะครับ เดี๋ยวเราค่อยดูไพ่ของการเงินอีกทีนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ซึ่งจันทร์กับพฤหัสเนี่ยมันยังมีความที่ มันยังอยู่ได้อยู่แหละครับแต่ว่าอาจจะแค่ขาดสภาพคล่องเท่านั้นเรามาดูไพ่ใบที่3กันนะครับ ไพ่ใบที่3ของคนวันอังคารในปักนี้นะครับคือจันทร์ กับพุธนะครับจันทร์กับพุธเนี่ยเป็นคู่มิตรกันนะครับ เห็นได้จาก ดอกบัวกับมีสารนะครับแล้วก็มีนกเนี่ยกำลังคาบดอกบัวอยู่มันเหมือนเป็นคู่ที่ มันไม่เชิงว่าคู่มิตรแต่ว่ามันเป็นคู่ที่แบบว่าอภิรมย์คู่ที่มีความสุขสนุกสนานเหมือนกับนกตัวนี้กำลังมีความสุขในการชมดอกไม้นะครับแล้วก็มีสารนี่คือการพูดการเจรจา หมายความว่าจันทร์กับ พุธเนี่ยเป็น คู่เสน่หาหรือเป็นคู่ที่ พูดจาไพเราะแล้วคน รักคนหลงคนชอบในคำพูดในกริยาท่าทางนะครับคือพูดง่ายๆว่ามีเสน่ห์นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าคุณอาจจะใช้เสน่ห์ของคุณเนี่ย หรือ ใช้ ปิยวาจาในการพูดจาที่ดีน่าจะถือมีหลักฐานมีความ เขาเรียกว่า วจี ของ การพูดจาที่ดีนะครับทำให้อาจจะนำพา เรื่องของเงินทองมาได้อย่างเช่น ก็อาจจะแบบว่า พูดจาให้คนนิยมชมชอบกลับมา เขาเรียกว่าช่วยเหลือหรือประมาณว่ามาคอยสนับสนุนส่งเสริมคุณในด้านของการเงินมากขึ้นนะครับหมายความว่าขอความเมตตานะครับ เกี่ยวกับ ผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับเพื่อที่จะให้หลักฐานมั่นคงเหมือนเดิม นะครับหลักฐานการงานมั่นคงเหมือนเดิม เพราะว่ามันเป็น หลักฐานมั่นคงมันก็คือคู่ธาตุดินนั่นเองมันก็เลยทำให้การงานของคุณอาจจะมีความมั่นคงขึ้นแต่คุณต้องใช้การพูดการจาการสื่อสาร นะครับด้วยวาจาที่นุ่มนวลสละสลวยหรืออาจจะเป็นไพเราะก็ได้นะครับเพื่อให้ได้ มาซึ่งทรัพย์สิน เงินทุนมาต่อยอดในการกิจการของคุณอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าใครที่เป็นงานประจำเนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายไม่พอก็ได้นะครับเพราะว่ามฤตยูเนี่ยมันเป็นความมืดมนหาหลงทางหาไม่ออกหาทางยังไม่ออกนะครับก็เลยทำให้ว่าอาจจะเดือดร้อนเรื่องการเงินเดี๋ยวจะไพ่จะไปสัมพันธ์กันนะครับแต่เป็นต้นเหตุคือการงาน การงานในเนี้ยอาจจะมีการมีรายจ่ายในเรื่องของ พาหนะการเดินทางหรืออาจจะมี ค่าเช่าอาจจะมีการปรับขึ้นราคาแล้วคุณต้องจ่ายหนี้มากขึ้นหรืออาจจะค่าน้ำค่าไฟอย่างเงี้ยก็ได้นะครับเรามาดูไพ่การเงินกันต่อเลยนะครับ ไพ่การเงินของคนวันอังคารนะครับปักนี้ได้อาทิตย์อังคารเสาร์ครับ ไพ่ใบที่2คือ อังคารกับพฤหัสครับ ไพ่ใบที่3นะครับของคนวันอังคารคือ พุธราหู เรามาดูไพ่ใบแรกก่อนนะครับ ไพ่ใบแรกนี่คือ อาทิตย์อังคารเสาร์เนี่ย ถ้าเป็นการเงินเราจะ เรียกได้ว่าเป็นคู่บาปประเคราะห์ล้วนเลยนะครับทำให้มีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงหรือการใช้อารมณ์ ใช้ความรู้สึกในการใช้จ่ายเงินนั่นเอง เห็นไหมครับว่าศัตราวุธทั้งสองฟาดฟันลงที่ต้นไม้เนี่ยต้นไม้คือดาวเสาร์คือความแข็งแกร่งส่วนศัตราวุธเนี่ยพวกเนี้ยคืออาทิตย์และก็อังคารหมายถึงความรุ่มร้อนความเป็นธาตุลมอะครับในทางโหราศาสตร์มันก็เลยกลายเป็นว่า ความมั่นคงดาวเสาร์เป็นธาตุดินความมั่นคงนั้นถูกบั่นทอนโดยศัตราวุธนะครับเพราะไม้กับทาง ศัตราวุธอยากไม่ถูกกัน มันหักล้างกันดังนั้นจึงหมายความว่า ในเดือนนี้คุณคนที่เกิดวันอังคารนะครับอาจจะมี อารมณ์ที่ อยากใช้เงินมากเกินความ ปกติทั่วไปนะครับในหลายๆครั้งในหลายหลายเดือนที่ผ่านมา เพราะว่าอารมณ์เป็นเหตุนะครับอย่างเช่นเจอของเซลล์ของลดราคาก็รีบวิ่งเข้าไปเลยอาจจะช่วงลดปีใหม่อย่างเงี้ยครับก็ได้เป็นไปได้ก็จะรีบวิ่งเข้าไปเลยมุมเซลล์อะไรเงี้ยก็เกิด เขาเรียกว่าอุบัติเหตุทางการเงินนั่นเองนะครับต้องระมัดระวังนะครับอาจจะ เงินไม่พอใช้จ่ายในกลางเดือนนะครับหรือเงินช็อตได้ ส่วนไพ่ใบที่2นะครับคือ อังคารพฤหัสหมายความว่าคู่สติปัญญาแก้ไขปัญหานะครับคู่หมายถึงว่าคิดแล้วก็ทำนั่นเองดาวพฤหัสคือศาสนสถานเนี่ยหมายถึงว่า เป็นธาตุดินความหนักแน่นคือการจัดการการบริหาร เงินนั่นเองถ้าเกี่ยวกับเรื่องการเงินในนี้นะครับแล้วก็ศัตราวุธเนี่ยคือดาวอังคารหมายความว่าการกระทำที่มีการหยุดคิดยับยั้งชั่งใจแล้วก็มีกระบวนการทางความคิดการจัดการที่ดีนะครับเพื่อให้ได้ เขาเรียกว่าหรือบัญชีรับจ่ายนั่นเองนะครับเพื่อให้ได้ เสถียรภาพทางการเงินที่ดีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เนี่ย มาจะแก้กัน นะครับเพื่อไม่ให้ด่วนได้ จนเกินไปทำให้มีสติยังคิดนะครับต่อไปเรามาดูไพ่ใบที่3ไพ่ใบที่3นะครับของการเงิน ของคนวันอังคาร พุธราหูครับพุธราหูเนี่ยเป็นคู่บาปพระเคราะห์ทั้งคู่ นะครับเป็นคู่คดีความอีกด้วยในทางโหราศาสตร์ไทยหมายความว่า ระวังเป็นหนี้เป็นสินนะครับจากการใช้จ่ายมากเนี่ยไพ่ใบเนี้ยบอกเลยว่า ใช้จ่ายมากอาจจะเป็นกู้หนี้ยืมสินได้นะครับเพราะว่าพุธราหูเนี่ยแล้วก็ เป็นเอกสารสัญญา ราหูหมายถึง หนี้สินที่เกี่ยวกับเอกสารสัญญานั่นเองนะครับอาจจะมีการกู้หนี้ยืมสินก็ได้ดังนั้นต้องระมัดระวังดีๆนะครับการเงินของคุณในเดือนนี้ ต้องมีความรอบคอบมีสติมากๆครับอย่างที่ว่าต้องมีการจัดการที่ดีนะครับ ตัวนี้ นะครับอย่าลืมต่อไปไพ่แห่งความรักนะครับ ของคุณ ใบแรกคืออาทิตย์กับพระอาทิตย์อังคารแล้วก็พระเกศนะครับ ไพ่ใบที่2นะครับคือความรักของคุณ พฤหัสกับเสาร์ครับ ไพ่ใบที่3นะครับคือ จันทร์กับพระเกศนะครับเรามาดูไพ่ใบแรกนะครับของความรักของคนวันอังคารนะครับ อาทิตย์อังคารพระเกศเนี่ยหมายถึงความร้อนความเร็วและความเปลี่ยนแปลงมันจะมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงจากความอารมณ์ร้อนของคุณเองนะครับดังนั้นความรักของคุณในเดือนเนี่ยคุณอาจจะมีการ ใช้อารมณ์รุนแรงหรือ เขาเรียกว่า ใช้อารมณ์ตามความ พอใจของตนเขาเรียกยังไงอ่ะเหมือนกับว่าคุณใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลในการพูดจากันนะครับต้องระมัดระวังเพราะว่าอาจเกิดการทะเลาะเบาะแว้งมาซึ่งการแตกหักเลิกราได้นะครับต้องระมัดระวังให้มากๆส่วนไพ่ใบที่2นะครับคือ พฤหัสกับเสาร์นี่มาแล้วคู่เปลี่ยนแปลง คู่เปลี่ยนแปลงในที่นี้หมายความว่ามันจะดีหรือร้ายเราต้องดูไพ่ใบที่3ตัดสินนะครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเนี้ยอาจนำมาซึ่งการ เลิกรากันก็ได้ นะครับดังนั้นคุณต้องระมัดระวังให้ดีนะครับในการพูดจาการใช้อารมณ์เรามาดูไพ่ใบที่3นะครับ จันทร์กับพระเกศ เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะครับของคนวันอังคารได้พระเกศ2ใบเลยเกี่ยวกับความรักดังนั้นนะครับความรักของคุณอาจมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมี เขาเรียกว่า สิ่งลี้ลับ เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักหรือมีการปิดบังอำพรางซ่อนเร้นก็ได้นะครับเพราะว่า พระเกศเนี่ยคือวิญญาณธาตุหมายถึงการไม่มีอยู่จริงการปิดบังการ ลมเพลมพัดอะไรอย่างเงี้ยครับต้องระมัดระวังให้ดีๆนะครับ ระงับสติอารมณ์และ ยับยั้งชั่งใจให้มากๆมันเป็นธาตุลมนะครับพระเกศแล้วก็จันทร์กับพระเกศเนี่ยมันเป็นคู่ที่แบบ ประหลาดใจตกใจ อาจจะประมาณว่า อาจจะมีเกิดการพลิกผันเปลี่ยนแปลงทำให้ สะเทือนใจได้นะครับของความรักในเดือนนี้ของคนวันอังคาร เนื่องจาก มีการเขาเรียกว่าการกระทำที่รุนแรงจนคู่อาจจะรับไม่ได้กับการกระทำของคุณรู้สึกตกใจตกตะลึงกับ การแสดงออกของคุณก็ได้ดังนั้นนะต้องระมัดระวัง หรืออาจจะแบบว่า มีการจับได้โป๊ะแตกอะไรประมาณนี้ต้องระมัดระวังให้ดีๆนะครับแล้วเสถียรภาพตัวนี้การเปลี่ยนแปลงจะเป็นไปทางที่ร้ายแล้วก็ ครอบครัวแตกแยกได้นะครับต้องระมัดระวังยังไงก็ ใช้สติใช้ อารมณ์ ระงับอารมณ์ของตัวเองให้มากๆนะครับอย่าร้อนแรงเร็วเพราะไม่งั้นอาจจะ ผิดพลาดในการใช้ชีวิตได้นะครับแล้วก็มาเสียใจในภายหลังยังไงถ้าชอบคำพยากรณ์ก็ติดตามกันได้ในคราวหน้าในช่วงใหม่ของเรานะครับไพ่โหราพยากรณ์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ